แล้วมาเสียบดูติดออกมาแล้ว สร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองเอี้ยวกลับตั้งยอดนะฮะ ก็เล่นสไตล์ สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัพมะขามให้ทุกท่านได้ชม เพื่อสร้างงานไปด้วยกันหลายท่านนะฮะตอนนี้ นะครับ นอกจากที่จะสร้างฐานรากของมะขามนะตอนกิ่ง นะเลี้ยงมะขามไปแล้วเตรียมเสียบยอดแคระ นะครับเสียบมะขามใบแคระเนี่ยนะฮะใบเล็กๆเนี่ย นะครับตอนนี้ก็หลายท่านนะฮะได้ลงมือทำสร้างงานไปด้วยกันแล้วนะครับ นะเพราะนั้นผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้ก็แล้วกันไม้ ที่สร้างสวยงามแค่ไหนนะฮะอลังการงานสร้างแค่ไหนก็ตาม นะสูงนะสวย อลังการแต่ก็มีจุดเริ่มต้นนะฮะตั้งแต่ไม้เล็กๆนะสูงที่สุดก็จากสามัญนี่แหละนะฮะขึ้นไปเพราะนั้นเราก็มาเลี้ยงเริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้แหละนะฮะจากที่ไม่มีอะไรเลยจากไม้ธรรมดาต้นหนึ่งนี่แหละนะครับนะ อย่างไม้ต้นนี้นะครับ ผมเองพยายามเพียรที่จะเสียบยอดนะฮะตอนนี้เป็นมะขามตอนกิ่งนะครับ เนี่ย มะขามเปรี้ยวตอนกิ่งของ บอนไซบ้านมดนะครับของคุณมดเขาแบ่งปันให้มาสร้าง ผมเอามาผมก็เสียบ ตรงนี้ก่อนนะปรากฏว่าติดครับเสียบสองยอดติดยอดหนึ่งก็เอา นะสำรองยอดหนึ่งแต่ว่าติด ก็โอเคติดแล้ว ก็เลี้ยงขนาดไป ในขณะเดียวกันนะขนาดตรงนี้มันได้แล้วก็มาเสียบคู่เลย นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับถ้าท่านจำได้นะไม้ต้นนี้นะ นี่ครับ เสียบโดยวิธีการเดี๋ยวผมให้ดู เสียบโดยวิธีการบากเข้าไปเนี่ย บากเข้าไปแล้วก็เสียบบากเข้าไปแล้วก็เสียบ ผมไม่ได้ตัดหัวเขียงแบบนี้ ไม่ได้ตัดปังและเสียบตรงหัวนะครับ นะ เหตุผลเพราะว่าผม ที่เสียบแล้วหัวเขียงตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะแห้งไปด้วย นะ พอมันแห้งนะ การเชื่อมต่อกันติดกันของกิ่งพันธุ์ดีกับตอมันก็ผมมองว่ามันก็ยากขึ้นอะไรประมาณนี้ผมก็เลยใช้วิธีการเสียบแบบนี้ นะกิ่งที่ติดขึ้นมานี้นะครับเราจะเอายอดแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง ยอดเล็กๆตรงนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะส่วนอื่นก็ต้องตัดออกหมดอยู่ดี นะครับจะไม่เอานะครับ อย่างเงี้ย นะครับกลุ่มนี้เราไม่เอา นะก็จะเอาตาเดียวตาข้างล่างเนี้ยเนี่ยตรงนี้เท่านั้นเองเนี่ยกำลังแตกออกมานะครับ ฝั่งนี้ก็แตกกำลังแตกออกมาเนี่ยมองเห็นอยู่ เสร็จแล้วเมื่อผ่านวันเวลาไป ประมาณเดือนสองเดือนผมสังเกตเอานะ ผมใช้ความรู้สึกผมไม่ได้ใช้ระยะเวลาเพราะว่าฤดูกาลต่างกันไม้ก็ติดได้ยากง่ายต่างกันนะครับนะ ผมเรียนอย่างนี้กันแล้วกันบางฤดูกาลมันก็ติดง่ายบางฤดูกาลก็ติดยาก นะเพราะฉะนั้น ผมจะเอาส่วนด้านล่างผมก็จะเลื่อยตัดจากข้างบน ตัดออกเลยครับนี่ผมตัดทิ้งเลยนะครับส่วนบนนะ ผมจะเอาเฉพาะตาข้างล่างเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้กันแล้วกัน เนี่ยฝั่งนี้นะครับ ผมตัดออกเลย เพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงตาเดียวเนี้ยแตกออกมาเป็นยอด ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมตัดเตือนเขาก่อน ตัดเพื่อที่จะให้เขาแตกตาล่างออกมานะครับนี่ผมบิดตาไอเสียบตอนเสียบเนี่ยต้องเลือกทิศทางตาไว้ก่อน ให้มันออกทางนี้เพื่อที่จะสร้างกิ่งเป็นกิ่งสองไป นะครับเป็นทรงต้นมาตรฐานนะครับ เอาละครับทีนี้ไอ้ที่เหลือทำยังไงตัดทิ้งครับ ทำไมต้องตัดเพราะว่าเราต้องการให้เขาส่งน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงเฉพาะยอดพันธุ์ดีที่เราเสียบไป นะครับตรงนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ ค่อยๆนะครับ โอเคอุ้ย ยิ่งค่อยยิ่งโดนนะครับ <laughs> โอเค นะครับ ยอดตรงนี้ ผมหาไม้ชี้ก่อนนี่ตรงนี้ครับ นี่ นะแล้วก็ยอดตรงนี้ก็จะให้แตกตาเนี่ยตาเนี่ยข้างล่างมีอยู่ กำหนดตาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ นะก็จะตัดออกแบบนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็จบแล้วไม้ต้นนี้ ขึ้นโครงสร้างจบแล้วกิ่งหนึ่งกิ่งสองและตั้งยอด นะครับ เนื่องจากระบบรากสมบูรณ์ นะครับไม้ระบบรากสมบูรณ์นะครับเนี่ย ผมใส่กระถางพูนสูงเลย เพื่อต้องการให้เปื่อยรากแล้วก็หาผ้าคลุมไว้ นะครับหน้านี้ท่านหาผ้าคลุมไว้เพราะมันเป็นหน้าหนาวหน้าแรงอย่างเงี้ย นะครับนะไม่ให้รากเขาแห้งจนเกินไป ผมช่วยอีกแรงหนึ่งแบบนี้นะครับนะให้คลุมไว้แบบนี้เลย นะครับ ลำดับต่อไปผมจะเก็บหัวเฉียงเลย นะครับเก็บไว้แต่แรกเลย ถามว่าเอาไว้ก่อนได้ไหมได้อยู่ครับนะสำหรับมะขามนะ มะขามเนี่ย ผมเรียนเลยนะ ผมจะยังไม่แกะออกนะครับเนี่ยตรงนี้ผมจะยังไม่แกะไอ เขาเรียกว่าเชือกฟางที่ผมรัดไว้เนี่ยนะที่เสียบติด นะก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับจนกว่าเขาจะรัดแน่นแล้วก็แกะออกแล้วก็รัดใหม่ ถ้าเราไม่รัดไว้แบบนี้ครับก็จะเผยออก นะเนื้อเยื่อมันดันเพราะเหตุผลนะที่ผมสังเกตเอานะ เนื้อเยื่อใหม่กับเนื้อเยื่อเก่ามันเจริญ ไม่สัมพันธ์กันหรอก มันไม่ได้ไปด้วยกันนะครับเพราะมันยังไม่เชื่อมกัน ไอ้ที่เรามาติดใหม่นี่ก็ โตเอาโตเอาเจริญเอามันก็จะบวมมันก็จะปูดบวมเราก็แก้ไขเอา นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องปูดเรื่องบวมนะครับผมไม่ห่วงละ เพราะว่าดูไม้ เวียดนามมาแล้วนะฮะทั้งปูดทั้งบวม เขาก็บอกว่าสวยครับ เอาละครับเรียบร้อยนะ อันนี้มีตาแตกแล้วอันนี้กำลัง ตาแตกยอดออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทายา เก็บหัวเขียงไว้แล้วนะครับ จริงแล้วการทายาตรงนี้ พอเราใช้ช้อนน่ะ เนี่ยช้อนปาดเนี่ยมันบางทีมันเยิ้ม เอาเวลาทาผมว่าให้ทาบางๆครับ ถ้าทาหนานี่ มันทำให้ เดินไม่ดีมันเยิ้มไปอะไรประมาณนี้นะครับผมสังเกตนะ ตอนแรกคิดว่าทาเยิ้มๆจะดี นะทีนี้เอามือเอานิ้วปาดเนี่ยดี <laughs> นิ้วดี นี่ อันนี้ผมตัด โอเคครับประมาณนี้ครับ เอาละครับเห็นอนาคตดำไรแล้วครับต้นนี้นะ แล้วก็บึกบึนด้วยนะ ไม่เคยสร้างแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะตอเล็กๆนะกองแกงอันนี้บึกบึนจริงๆครับเนี่ย นะต้องขอบคุณบอนไซบันมดนะครับให้ ตอมาแล้วมาเสียบดูติดออกมาแล้วสร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองเอี้ยวกลับตั้งยอดนะฮะ ก็เล่นสไตล์ ไม้ทรงต้นเอี้ยวมาตรฐานแต่เป็นซูโม่นะครับสูงถ้าจบก็น่าจะประมาณสัก 40-50 เซน นะครับกำลังดีฮะติดตามครับต้นนี้นะท่านต้องติดตามผมก็จะรีวิวให้เป็นระยะระยะเพื่อที่จะสร้างงานไปด้วยกันนะครับนะ ผมก็สรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะครับตั้งแต่ ตอนกิ่งนะครับของบอนไซบ้านมดนะแล้วก็แบ่งปันมานะผมก็นำมาไม้รู้สึกจะสร้างประมาณ 4-5 ปีแล้วนะฮะลงดินจัดรากจากกิ่งตอนนะครับจัดให้รากรอบแต่มะขามมันก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับมันก็จะรอบแบบธรรมชาตินะผมว่าผมชอบนะในสไตล์ของมะขามแบบนี้นะครับแล้วก็นำมาเสียบเนี่ยผมเริ่มต้นลองเสียบดูเนี่ยผ่านมาเป็นหลายเดือนแล้วนะเป็น 5-6 เดือนแล้วนะครับอันนี้ก็ได้เดือน2 เดือนเนี่ยได้เดือนเนี่ยนะครับพอติดแล้วทีนี้จบเลยครับเราก็เลี้ยงไปนะฮะกิ่งหนึ่งกิ่งสองตั้งยอดไปก็ทรงก็ประมาณนี้นะครับนะก็รีวิวให้ทุกท่านสร้างงานไปด้วยกันกันแล้วกันนะฮะโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่และนักสร้างสรรค์บอนไซที่ชอบความท้าทายกับมะขามนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับทุกท่านครับ